สวัสดีครับ อันดับแรกนะครับ กดก่อนเลยครับ subscribe ช่องของเรานะครับ SeeดูYouLike ครับผมพบกับแฮร์รี่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ มันเป็นความภาคภูมิใจครับ ต้องบอกเลยว่า ฟินมากเวอร์จริงๆนะครับ จะเป็นอะไรกันนั้นไปดูกันเลยไหมแต่แน่ นี่ครับ อะไรเนี่ย อะไรเอ่ย เห็นไหมว่าอะไร คือแบบวินาทีที่ได้รับมา มันมีคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะครับ จริงๆ มันไม่รู้จะพูดยังไงอะครับ คือเราชอบอะเนาะต้องบอกเลยว่าปีนี้มันสวยจริงๆครับ เสื้อแมนยูนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในฤดูกาลนี้ ซึ่งต้องบอกว่ามันสวยมาก แล้ววันนี้เราจะมา unbox ครับ un ถุง อันนี้ un ถุงนะครับ เราจะมาแกะดูกัน แล้วก็ย้ำว่าอันนี้คือของแท้นะครับผมลิขสิทธิ์แท้ครับของ Adidas ของแท้นะจ๊ะ แท้ป้ายห้อยจ้า เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คืออู้สวยอะ สวยว่ะ สวยจริงๆ ชอบอะ เอาเลยครับ มาแกะกันเลยดีกว่า โอ้ฟิน โอ้โหสั่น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  โอ้แล้วนะครับผมไม่ได้แกะมาเลยก่อนอันนี้ได้รับมาก็คืออดรออยู่ประมาณ 3-4 วันได้ครับ ให้ฟินไปพร้อมกัน ฟึบ โอ้โหกินเป็นยังไง หอมของแท้มันหอมอย่างนี้นี่เองเนาะ หอมวะ โอ้สัมผัสแรกคือแบบดีมาก ดีจริงคือแบบผ้ามันนุ่มมากเลยครับ สัมผัสแรกเวอร์แบบว่าเนี่ย อ๋อออกมาแล้วออกมาแล้ว ตัวสปอนเซอร์เชฟ โอ้ยสั่นว่ะ อ้ายมาแล้วโคตรฟินเลยโอ้ยสั่นจริงๆครับ โอ้มาแล้วฟินอะแค่นี้ยังฟินเลยโห นี่ครับ ตัว Adidas เนี่ยครับ เดี๋ยวจะไปเจาะตาจุดนะครับว่าอะไรเป็นยังไง นี่ให้ดูภาพรวมนะครับ ฟึบหลังโล่งนะครับ ไม่ได้สกรีนอะไร เพราะว่า มันต้องเสียตังค์เพิ่ม ไอ้ที่แพงอ่ะ มันไม่ได้แพงอะไรหรอกครับ มันแพง เนี่ยครับ กระดาษแผ่นนี้แหละ ไม่ใช่นี่ตรงนี้แหละ เนี่ยครับโหคือไอ้ที่สวยอ่ะสำหรับแฮร์รี่คือมันสวยตรงนี้แหละครับ สวยแบบ สวยมากอ่ะ จริงๆดูดิ มันฟินเนี่ยฟินมากเลยดูครับของแท้ครับ 2,800 บาทไทยครับผม ของแท้ลิขสิทธิ์ของ Adidas นี่ครับ Adidas จะเป็นสีดำ กิมมิกเยอะมากตัวนี้พูดเลยว่ากิมมิกเยอะมากนะครับ ซ่อนอะไรไว้แบบหลายๆอย่าง แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ละเอียดแต่ละจุดนะครับ เริ่มกันเลยครับนี่ครับ Adidas ในปีนี้ก็จะเป็นสีดำครับ แล้วก็ตัวสปอนเซอร์เชฟโรเลตครับเนี่ยครับ เฟกมาอย่างดีครับ แล้วก็ตาสโมสรครับแมนยูพิเศษสุดๆครับดูครับ ปกติจะมีแค่นี้นะครับ ไม่มีตัวสีดำทำ เกินออกมาแบบนี้ เพราะว่าฉลองครบรอบนะครับ แชมป์เราก็3แชมป์ triple แชมป์
Okay.
โคเลอร์ครับ เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับ 90+1 ครับ เป็นประตูของเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมครับยิงได้ โอ้โห ฟินมากเลยครับ เล่นไฟสุดๆ แขนซ้ายนะครับ แขนขวาก็เป็น 90+3 ครับ โอเลกุนาโซชานะครับ โค้ชของเรายิง ในปัจจุบันนะครับ ยิงเข้าไป ว่า triple winner ครับ BCN Barcelona นะครับ 26 เดือน 5 ปี เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ด้านหลังเสื้อนี่ครับ มี 3 ตัวเลขครับ 3 แชมป์ของเรา ฟินอะอยากใส่แล้วเนี่ย อยากใส่แล้วเนี่ยชายเสื้อด้านขวาครับ มาไหล นี่ครับ คือใครเป็นแฟนแมนยูปีนี้นี่ ต้องซื้อครับผมพลาดไม่ได้เด็ดขาด
Okay.
เดี๋ยวแฮร์รี่จะไปใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นไซส์ S ครับ นี่ครับไซส์ S ใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ใส่ได้ไหม จะคับไปหรือเปล่า หรือว่าจะหลวมยังไง เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ เป็นยังไงบ้างครับผม โอ้โหฟินอะ ไฟห้อยด้วย ก็ดูครับ โอ้ยฟินว่ะ รู้สึกแบบ มันมีคุณค่าทางจิตใจจริงๆนะ พอดีตัวเลยครับไซส์ S รู้สึกแบบ ต้อนรับการกลับมาของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ที่จะกลับมาเตะกันในวันที่ 20 มิถุนายน ครับผมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแมนยูของเราก็จะเจอกับสเปอร์นี่แหละครับ รู้สึกแบบ แหมต้อนรับการกลับมาพอดีเลยครับ ของบอลที่จะกลับมาเตะหลังจากติดโควิดนะครับเพราะเนี่ย รู้สึกแบบดีใจมากครับโหฟินเสื้อสวยอะ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วยนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้ โคตรชอบครับจริงๆมันดีมากเลยอะ ครับ Adidas สีดำ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โคเลอร์ครับ สุขภัณฑ์ของเรา 90+1 มาไหล เท่านั้นยังไม่พอ แอน 3แชมป์ครับวันที่ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเรานะครับ SeeดูYouLike และเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรมาดูกันคลิปนี้ก็ฝากเสื้อแมนยูไว้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ไปจับจองได้เลยครับ อาจจะไม่มีไซส์แล้วครับตอนนี้เพราะว่าหมดแล้วนะครับผม ลองไปหาดูกันนะครับ ถ้าได้มาคุณจะฟินจริงๆ คือแบบ มันสวยอะคือเห็นในกล้องนี่มัน เรียกว่าสวยแล้วของจริงนี่โคตรสวยย้ำ
ว่าโคตรสวย โคตรสวย
จริงๆครับผมลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย